สวัสดีค่ะ แล้วก็กลับมาพบกับการ reaction กันอีกครั้งนะคะ แล้ววันนี้เราจะมา reaction เพลง Daisy ของวง Pentagon ซึ่ง Pentagon เป็นบอยแบนด์ภายใต้สังกัดของ Cube Entertainment และเป็นอีกหนึ่งวงที่ถือว่ามีความสามารถมาก แล้วเพลงที่ผ่านมาของเขาก็คือเพลงดีมาก เราเคยฟังมาแบบบางเพลงก็คือถือว่าดีเลยแหละ แล้วเราก็แอบคาดหวังว่าเพลงนี้ก็จะออกมาดีเช่นกัน ถ้าพร้อมแล้ว เราไปรับชมกันดีค่ะว่าเพลง Daisy นั้นจะเป็นยังไงกันบ้าง 1 2 3
거짓말 같은 밤
โอ้
거지 같은 기억
อุ๊ย ฉากอลังการ
이젠 다시 돌아가고 싶지 않아. 사랑은 burning 모두 다 burning
อุ๊ยเพลงนี้ปะ
기억들도 burning.
โอ้ย
아주 아주 오래오래 멀리 멀리 떠나 가길 바래.
โอ้ยเพลงดีแค่เปิดพอ
아주 아주 오래오래 나의 곁을 그리워하길 바래. 자기 따윈 없어 no mercy. 내 맘은 privacy.
คือ เสียงคือดีมากแม่
네가 뭐라던 간에 아무 상관없고 그냥 불안하길 바래. 내 꿈속에 한 송이 데이지 난 그 사랑의 데이지 하나
โอ้ยเพลงคือ
없을 뿐인데 미칠 것 같아. 새하얀 꽃 잎의 daisy 그 속에서 난 또 crazy.
โอ้ยนี่คือเพลง
올가리처럼 너 를
เพลงดีมากอ่ะ
사랑했는데 고작 이게 뭐야. 거짓말 거짓말이야 거짓말 거짓말 거짓말이야 거짓말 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 거짓 데이지. 미안해 밤이 늦었어 못다한 말들이 있어서 왔네요.
โอ้โห
맨정신은 아냐 기억이 가물가물해. 내 맘은 왜 자꾸 머뭇머뭇 오직 너의 눈빛
เฮ้ยเพลงดีจริง
파래진 붉은 빛 네가 뭐라던 간에
MV ก็ดี
아무 상관없고 정말 불행하길 바래.
โอ้ยคือดีอ่ะ
내 꿈속에 한 송이 데이지 난 그 사랑의 데이지 하나 없을 뿐인데 미칠 것 같아.
เอ๊ะ
새하얀 꽃잎의 데이지 그 속에서 난 또 crazy.
โห
올가 리처럼 너를 줍고 너를
คือดีอยู่
거짓말에 눈물 짓는 사랑 꽃을 피우는 파랑새 야야야 멀리 날아가 야야 거짓말에 눈물 짓는 사랑 거지 같아도 난 그냥 사랑
ดีอ่ะ
그대로 결국엔 행복해야 돼. 새하얀 꽃잎이 데이지 이젠 그만 좀 헤매 있어 너를 앞으로 너를 사랑할 수 있기에 행복했다. 가지마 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 가지마
โอ้
영
คือเพลงดีมากอะ MV ก็ดีแบบ100เต็ม100เลยอะเออ
หลังจากที่ดู MV เพลง Daisy ของวง Pentagon จบไปแล้วก็คือ โห เพลงดี ฉากดี คือทุกอย่าง อลังการ เสียงร้อง อะไรแบบทุกคนดีมากอะ เราอาจจะจำสมาชิกได้ไม่หมดทุกคนนี้ก็ต้องขออภัยด้วย คือโดยส่วนตัวนี่คือจะจำได้ คือพี่ฮุย Pentagon ก็คือจะจำได้ เพราะว่าเห็นเขาตอนที่แบบแต่งเพลงให้แบบวงนั้นวงนี้ค่อนข้างเยอะ แต่โดยส่วนตัวแล้วคือ พอมาดู MV เพลงนี้ แบบจริงๆจังๆนะ คือทุกคนดีมากอะเราเลยอยากให้แบบไปดูกันเยอะๆคือเพลงเขาดีจริงๆ ไปดูไปฟังกัน ก็ขอฝากด้วยนะคะ เพลง Daisy ของวง Pentagon มี100ให้100ค่ะ แบบจริงๆ ทั้งคะแนนเรื่อง MV ทั้งเพลง ทั้งเสียงร้องคือให้100เต็ม100เลย แล้วก็ขอฝากคลิปนี้ด้วยนะคะ ถ้ามีอะไรที่ผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยด้วยค่ะ แล้วเจอกันใหม่ใน EP ถัดไปนะคะ บ๊ายบาย อันยอง